เมื่อก่อนเราจะคิดถึงเพียงแค่การทำร้ายร่างกายนะครับ physical abuse
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จับมือเครือข่ายทั่วประเทศ รวมพลังรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัว โดยนายวราวุธ ศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดงานรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิด รวมพลังหยุดความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัว โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนทั่วไปร่วมกิจกรรม ณ สวนเฉลิมภัทรราชินี หอคอยบรรหารแจ่มใส จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นจำนวนมาก นายวราวุธกล่าวว่าเดือนพฤศจิกายนของทุกปี เป็นเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี หลายภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งส่วนกลางและภูมิภาค ร่วมกันจัดกิจกรรม ซึ่งปีนี้กระทรวงได้จัดกิจกรรมรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัว ภายใต้แนวคิด รวมพลังหยุดความรุนแรงต่อเด็ก สตรีและบุคคลในครอบครัว เพื่อให้คนในสังคมตระหนักถึงสาเหตุ ปัจจัยและแนวทางการเฝ้าระวัง ป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรง ต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัว โดยนำคณะผู้บริหารกระทรวง ศิลปิน ดารานักแสดง นักเรียนนักศึกษา เด็กสตรีผู้สูงอายุคนพิการ และประชาชนทั่วไปในจังหวัดสุพรรณบุรี เดินรณรงค์เชิงสัญลักษณ์ เพื่อรวมพลังยุติความรุนแรงในสังคมทุกรูปแบบ โดยเดินจากโรงเรียนสุพรรณภูมิไปถึงสวนเฉลิมภัทรราชินีหอคอยบรรหารแจ่มใส อีกทั้งมีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณและใบประกาศนียบัตรแก่บุคลากร หน่วยงานที่ร่วมสนับสนุนและส่งเสริมการยุติความรุนแรงต่อเด็ก สตรีและบุคคลในครอบครัว เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม